ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้นัดนี้เดือดอย่างแน่นอนช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเวียดนามในศึกใหญ่ระดับทวีปนะเมื่องานนี้แมตช์นี้ห้ามพลาดนะฮะในวันที่ 31 มกราคมเวลา 15 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport เมื่อโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามเตรียมจะนำทัพฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกใหญ่ระดับทวีปในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบสุดท้ายหรือว่า AFC ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2026 ซึ่งจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 27 ถึง 7 กุมภาพันธ์ ณ ประเทศอินโดนีเซียโดยฟุตซอลชายทีมชาติไทยอันดับที่ 11 ของโลกนั้นอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับเวียดนามอันดับที่ 20 ของโลก คูเวตอันดับที่ 40 ของโลกและก็เลบานอนอันดับที่ 54 ของโลกซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะคัดเอาแชมป์กลุ่มและก็รองแชมป์กลุ่มของทั้ง 4 กลุ่มผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครั้งนี้กันต่อไปโดยแมตช์ที่แฟนบอลไทยไม่ควรพลาดนะฮะก็คือทีมชาติไทยจะปะทะกับทีมชาติเวียดนามวันที่ 31 มกราคมเวลา 15:30 น.ณ สนามอินโดนีเซียอารีนาทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport ให้แฟนบอลชาวไทยได้ส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพตัวเล็กไทยลุ้นผลงานบนเวทีเอเชียในครั้งนี้ให้จงได้นะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เรียกว่ามากับดวงอย่างแท้จริงเปิดสถิติสุดทึ่งของเวียดนามปะทะเกาหลีใต้ก่อนจะคว้า top three ของเอเชียไปได้นะเมื่องานนี้กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วทั้ง วงการฟุตบอลเอเชียสำหรับทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การคุมทีมของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าอันดับที่ 3 ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรายการ AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2026 มาครองได้สำเร็จหลังดวลจุดโทษเอาชนะทีมแกร่งอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์ 7-6 ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อกางสถิติหลังจบเกมในเวลา 120 นาทีที่เสมอกันไป 2-2 พบว่าชัยชนะครั้งนี้อาจเรียกได้ว่ามากับดวงอย่างแท้จริงเนื่องจากว่าสถิติในเกมนี้นัดนี้เวียดนามเป็นรองในทุกด้านอย่างมหาศาลแม้จะต้องเล่นด้วยผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนจากการโดนใบแดง 1 ใบก็ตามทีสรุปสถิติที่น่าสนใจระหว่างเวียดนามกับเกาหลีใต้นั้นโอกาสในการยิงประตูเกาหลีใต้ลุ้นทำประตูมากถึง 32 ครั้งในขณะที่เวียดนามโอกาสทำเพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นการยิงเข้ากรอบเกาหลีใต้ส่งบอลเข้ากรอบได้มากถึง 12 ครั้งส่วนเวียดนามเข้ากรอบทำได้เพียงแค่ 3 ครั้งการครองบอลทัพสมขาว ครองเกมเบ็ดเสร็จ 76% ต่อ 24% การผ่านบอลเกาหลีใต้โชว์ทักษะการต่อบอลรวมแล้ว898 ครั้งความแม่นยำสูงถึง 90% ขณะที่เวียดนามผ่านบอลได้เพียงแค่ 299 ครั้ง ด้วยความแม่นยำ 70% โอกาสได้ลูกเตะมุมเกาหลีใต้ได้ลูกเตะมุม 9 ครั้ง ส่วนเวียดนามนั้นไม่มีโอกาสได้เตะมุมเลยแม้แต่ครั้งเดียวในครั้งนี้ แม้ว่าตัวเลขสถิติดังกล่าวจะบ่งบอกถึงความเหนือกว่าอย่างขาดลอยของเกาหลีใต้ แต่ด้วยความเหนียวแน่นและการรับมือภายใต้ความกดดันของเวียดนามที่เหลือผู้เล่นที่น้อยกว่าทำให้พวกเขานั้นสามารถที่จะยื้อผลเสมอ และสามารถเอาชนะในการดวลในการเป้าตัดสินไปได้อย่างช็อกเอเชียส่งผลให้เวียดนามนั้นก้าวขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 ของเอเชียในรุ่นอายุนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ฐานะที่เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ผมเรียกว่างานนี้มากับดวงอย่างแท้จริงนะฮะเวียดนาม แม้ว่าเล่นเกมนี้คล้ายๆกับเล่นเกมกับทีมชาติไทยเลยที่โอกาสยิงนั้นสูงกว่าแต่สุดท้ายไทยก็พ่ายไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครั้งนั้น ในเหรียญทองซีเกมที่ผ่านมานี่เอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนไทยห้ามพลาดเด็ดขาด 24 มกราคม ช่องการถ่ายทอดสดหมอนทองวิทยาปะทะกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือนะ เมื่องานนี้เรียกว่าการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษนะฮะหมอนทองวิทยาภายใต้การนำทีมของอาจารย์สกลเคร่งประเสริฐนำทัพมาโดยวินเตนย่าบาน้ำเปรี้ยวหรือว่าเจ้าเตวรากรช่างเขียนดีแข้งจอมทัพเบอร์ 6 คีย์แมนสำคัญของทีมพบโรงเรียนอุดมเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือณสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกวันที่ 24 มกราคมเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปช่องการถ่ายทอดสด YouTube สามขาปันสุขฟุตบอลหัวรอ ก็เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางฝั่งทางหมอนทองวิทยากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังจากที่เห็น ทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปีโค่นเกาหลีใต้ผงาดคว้า top three เอเชียนะ โดยการนี้ควันหลงหลังจากทั้งที่ทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ทำช็อกเอเชียได้โค่นเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้จากการยิงจุดโทษไป 7-6 หลังเสมอกันในเวลา 2-2 ทั้งที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามชุดอายุ 23 ปีตัวแทนอาเซียนคว้าอันดับที่ 3 AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2026 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่โดยขณะนี้ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังจากที่เห็นทีมชาติเวียดนามU23 ปีโค่นเกาหลีใต้ผงาดคว้า top three เอเชียในครั้งนี้คอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆเวียดนามยิงเกาหลีใต้ได้ถึง2ประตูไม่ธรรมดาเลยนะคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเกือบชนะใน 90 นาทีแล้วถูกตีเสมอในช่วง 90+7 คือดราม่าคอมเมนต์ต่อมาเหลือผู้เล่น10คนแต่ยังคงต้านทานอยู่แล้วไปชนะเกาหลีใต้ด้วยจุดโทษเนี่ยแหละฮะหัวใจนักสู้คอมเมนต์ต่อมาแม้แต่ไทยยังไม่สามารถจะไปถึงจุดนั้นได้จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามพิสูจน์ให้เอเชียได้เห็นแล้วว่าฟุตบอลอาเซียนพัฒนาแล้วจริงๆคอมเมนต์ต่อมานี่เป็นหนึ่งผลงานU23 ปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเกาหลีใต้ก็คือยักษ์ใหญ่ของเอเชียแต่เวียดนามสู้ได้แบบไม่เป็นรองนับถือจริงนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคู่ควรกับเหรียญทองแดงสภาพจิตใจที่เหนือชั้นมาก คอมเมนต์ต่อมาอาเซียนควรจะภาคภูมิใจเวียดนามนั้นแบกความหวังของทั้งภูมิภาคในครั้งนี้เอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาการยิงเกาหลีใต้ได้ถึง2ประตูยากกว่าชนะหลายทีมในเอเชียซะอีก คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามอายุ 23 ปีแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นวินัยและก็ความไม่กลัวใครคอมเมนต์ต่อมาเกมนี้จะถูกจดจำไปอีกนานในวงการฟุตบอลเอเชีย คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนในระดับ U23 ปีอย่างชัดเจนในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาโดนจุดโทษภายใต้ความกดดันขนาดนั้นเวียดนามนิ่งมากจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาเกาหลีใต้ครองเอเชียมานานแล้วแต่เวียดนามนั้นแสดงให้เห็นได้ว่าไม่ใช่ทีมที่แตะต้องไม่ได้อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาผลเกมการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นทำต่อไป ก็เป็นว่างานนี้นะผมไม่เรียกว่าคอมเมนต์ก็บอกได้เลยนะฮะว่าความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ที่สามารถจะโค่นเกาหลีใต้และก็ประกาศคว้า top three เอเชียในครั้งนี้ไปได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสองแข้งทีมชาติไทยถูกส่งชื่อลงทะเบียนลุยศึก J2 ในฤดูกาล 2026 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยสุภโชคสารชาติและก็ปรเมศวร์ อาจวิไลถูกต้นสังกัดส่งชื่อลงทะเบียนลุยศึกฟุตบอล J2 ซีซั่นพิเศษ 2026 ฤดูกาลวิสัยทัศน์ 100 ปี ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพญี่ปุ่นหรือว่า J-League ทำการประกาศรายชื่อในการลงทะเบียนนักเตะของแต่ละสโมสรทุกระดับตั้งแต่ J1 J2 และก็ J3 ในฤดูกาล 2026 ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติในลูกทีมชาติไทยสวมเสื้อหมายเลข 7 เหมือนเดิมให้กับคอนซะเช่นเดียวกับเจ้าฟรองปรเมศวร์ อาจวิไลกองหน้าทีมชาติไทยสวมเสื้อหมายเลข 14 ให้กับจูบิโลเหมือนเดิมในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกของทางด้านของฝั่งคอนเซสปโรในศึก J2 ในฤดูกาล 2026 นั้นจะออกไปเยือน FC อิวากิ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยและส่วนจูบิโลอิวาตะนั้นจะลงสนามนัดแรกเปิดรังพบกับ AC นากาโนะเปอร์เซียโรในวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะก็เป็นว่างานนี้2แข้งทีมชาติไทยถูกส่งชื่อนะฮะลงทะเบียนรู้สึก J2 กับ J1 ในครั้งนี้และก็เป็นหมายเลขเดิมด้วยเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาจริงและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 มกราคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ